ให้กูแบบนี้ไหมกูก็พูดเป็นแบบเนี้ยเวลากูโมโหกูพูดได้ กูอุตส่าห์รักษาภาพลักษณ์นะกูไม่เคยทำแบบนี้ กูเกลียดที่สุดคนที่มาดูหมิ่นเนี่ยดูหมิ่นศักดิ์ศรีเนี่ยกูต้องจัด บอกแล้วสิบแปดบวกนะคลิปเนี้ย ถ้าใครไม่ชอบไม่ต้องเข้ามาเลย น้องตะวันแม่หนิงก็ไปหาอยู่เด้อ วันที่น้องเก็บห้องอ่ะ ก็ไปคลิกไลค์ให้อยู่แต่ไม่ได้คอมเมนต์นะคะเพราะว่ามีแต่วัยรุ่นเขาคุยกัน อืม ทำคลิปห้าปีหกปีไม่ไปหนาบ่ไปหนามาหลัง เรื่องกู เน็ตก็เน็ตเรา จ่ายเอง แน่จริงขึ้นละ ถ้ามีปัญหานะ ขึ้นไลฟ์สดเลยดีเบตกันเลยมึงข้องใจอะไรมึงว่ามาเลย อืม ถ้ามีหลักฐานว่ากูทำเลวทำชั่วที่ไหนอ่ะมึงเอามาโชว์เลย ถ้ามึงมีหลักฐานว่ากูเคยไปยืนอยู่ใต้ต้นมะพร้าวพัทยา ไปเดินริมหาดภูเก็ต ขายหอยอ่ะก็ให้ฝรั่งอ่ะ มึงเอามาโชว์เลย มึงดีแต่พูด บอกแล้วว่าไม่ชอบไม่ต้องเข้ามาบอกหลายทีแล้วชีวิตแต่กูเนี่ยเสียงยังไม่อยากได้ยินเลยถ้ากูเกลียดใครถ้ากูเกลียดจริงเลยนะ เสียงกูก็ไม่เอาเลย กูออกจากสารระบบเลย มึงไม่มีอีแอบจ้ะ ไม่มีมึงกูก็อยู่ได้ชีวิตเนี้ย โลกออนไลน์เพิ่งจะ เพิ่งมารู้จักโลกออนไลน์นี่แหละ แต่ก่อนก็อยู่โลกของกูเนี่ย มันไม่มีหรอกโลกโซเชียลอ่ะ มึงอยู่ไม่ได้ อย่ายัดเยียด ยัดเยียดงาน มึงมึงว่ากูมึงก็ว่าตัวเองนั่นแหละ กูไม่เหมือนมึงไง แล้วเมียฝรั่งเขาไม่ใช่มาจากตรงนั้นอย่างเดียว บอกกูเป็นเจ้าของกิจการ อยู่เมืองไทย ทำธุรกิจมาตลอดเลย อยู่เป็นลูกจ้างเขาอยู่ปีกว่าเท่านั้นน่ะ หาว่ากูขี้คุยอีก ต้องให้กูโชว์ไหมเนี่ยใบประกอบการกูเอามาด้วยอยู่นะเนี่ย <coughs> ยัดเยียดให้กูเป็น ยัดเยียดให้กูเป็นนางบางเงาตลอดมึงเนี่ย กูบอกกูก็โหดเป็นนะ สวยแบบนี้ก็โหดเป็นนะจ๊ะ เผามึงทั้งเป็นเลย เดี๋ยวเดี๋ยว <coughs> ส่งเงินไปให้ลูกใส่กับว่าโม่นี่ มึงก็มึงก็เป็นแม่ให้ดีเท่ากับกูก่อนจ้า กูไม่เคยเอาลูกมานินทานะจ้ากูไม่เคยเอาลูกมาแขวนจ้า ลูกจะดีจะชั่ว ก็เป็นเรื่องของลูกนะจ๊ะ เราก็อยู่เราเป็นแม่เป็นพ่อเราต้องเป็นไม้ค้ำยันให้ลูกนะจ๊ะไม่ใช่จะมาถีบหัวลูกส่งนะ มึงเป็นแม่ให้ดีเท่ากูก่อนจ้ะ อวตารทั้งหลายอ่ะ มึงอ่ะอยู่ในโลกมืด กบในกะลา มึงไม่รู้จักสร้างตัวตน มึงก็เป็นอวตาร เป็นสัมภเวสีผีเล่ร่อน เที่ยวขอข้าวเขากิน เที่ยวด่าเที่ยวว่าคน เที่ยววิจารณ์คน เที่ยวตัดสินคน มึงมีสิทธิ์อะไรมาตัดสินคน ชีวิตมึงเอาให้รอดก่อน